มาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับดวงอาทิตย์นะคะ มาดูกันค่ะว่า คนกองพฤหัสนั้น จะเป็นยังไง Temperance ค่ะ สิบดาบ แปดดาบ Page of Cups ค่ะ The Moon King of Cups The Star ค่ะ ห้าถ้วย สี่เหรียญ และสองเหรียญ โอเค สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้คุณมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว คุณมีเหมือนแบบว่าการโอนย้ายถ่ายเทอะไรบางอย่างจนทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างการปรับตัวของคุณมันค่อนข้างตึงเครียดและซีเรียสมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักมันกระทบไปทุกอย่างเลย โอเค เรามาดูกันที่เรื่องของการงานก่อนดีกว่าค่ะ การงานของคุณนั้นตอนนี้เหมือนแบบ ค่อนข้างที่จะ ไปอย่างอึดอัดแล้วก็ไปอย่างแบบค่อนข้างที่จะลำบากและก็ทรงๆมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณมีความกดดันอย่างสูงเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายจากเพื่อนร่วมงานหรือจาก ตัวคุณเองอะ คุณมีความ เหมือนคุณ คุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยล้ามากเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนวันนี้เนาะ คุณอาจจะต้องการการพักผ่อนเยียวยาจิตใจและเยียวยาตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณเหมือนทุ่มไปเต็มที่ใส่ไปเต็มร้อยเหมือนกันแต่ผลที่มันได้ออกมามันกลายเป็นว่าเหมือนผิดคาดไปนิดนึงเนาะทำให้คุณเกิดความ กดดันเกิดขึ้นนะคะ ในส่วนของเรื่องความรัก ความรักคุณก็ค่อนข้างที่จะถ้าใครเป็นคนโสดอะ ก็เหมือนคุยกับเขาแล้วอาจจะเหมือนยังไม่คลิก อาจจะเหมือนยังแบบว่า มีการห่างหายกันไป มีความเหมือนคุยกันแล้วไม่เข้าใจเนาะ ต้องเหมือนแบบ ปล่อยให้แบบ ห่างกันไปก่อนจะดีกว่าเนาะ ถ้าคุณโสดมันจะขึ้นไพ่ว่าดีเนาะ ถ้าใครก็ตามที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกคุณแบบ เอ่อ ความรักเหมือนมีการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เหมือนมีระยะห่างต่อกัน เหมือน คุยกันแล้วเหมือนคุยกันคนละภาษา อาจจะต้อง เอ่อ ให้สเปซกันหน่อยนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปกดดันกันมาก เพราะว่าตัวเหมือนมันมาจากคุณด้วยแหละเสียส่วนใหญ่นะ มันเหมือนมาจากอารมณ์ของคุณที่มันหม่นมาจากอะไรก็ไม่รู้ในหลายๆอย่าง ทำให้เหมือนแบบว่า รู้สึกว่าเรื่องอะไรก็ตามมันไม่ค่อยดี ไม่ค่อย work อะเนาะ ค่ะ และในส่วนเรื่องของการเงิน การเงินของคุณนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะตึงพอสมควรเลย คือคุณต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดมากๆนะคะ อาจจะมีการขอหยิบยืมจากเพื่อน หรือว่าจากญาติ หรือจากครอบครัวคนสนิทด้วยเนาะ เพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะหมุนเงิน เข้าออกแบบแทบไม่ทันเลยทีเดียว แต่มันก็จะผ่านไปได้ค่ะ อยากจะให้ เอ่อ อดทนไปอีกนิดนึงเนาะ ในส่วนเรื่องของครอบครัวตอนนี้ก็เหมือน มีความเหมือน น้อยใจเกิดขึ้น เหมือนมีความ หันหลังให้กับครอบครัว คือมีอะไรก็ตามคุณก็ไม่ค่อยพูดกับเขาอีก เหมือนมีอะไรก็ตามเหมือนพยายามแก้ไขด้วยปัญหาด้วยตัวเอง เพราะคุณไม่อยากให้ที่บ้านทราบว่าคุณนั้นเป็นอะไร บางทีตรงนี้อาจจะเป็นแรงใจแรงเดียวให้คุณก็ได้นะคะ ลองกลับไปคุยกับคนที่บ้านดูเนาะ ไปหาพ่อหาแม่ หากำลังใจที่คุณมีนะคะ เพื่อที่คุณจะได้สู้ต่ออย่างไปอย่างแบบได้โอเคกว่านี้ มาดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ โชคดีที่ว่าสุขภาพของคุณนะคะ เป็น Queen of Pentacles ยังไม่มีอะไรที่น่าต้องเป็นห่วงเนาะ นอกจากเรื่องของความคิดและความเครียดของตัวคุณเองนะคะ ยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้นะคะ คุณกองวันพฤหัส สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ